สนับสนุนโดย
แชมพูสมุนไพรจีน ป้าหวัง ไทยประกันชีวิต น้ำมันอเนกประสงค์ WD-40
ไปดูโครงการเยาวชนทำดีคิดดีทำดี84โครงการกับครอบครัวข่าว
ค่ะ
3 ของเรานะคะวันนี้เนี่ยคุณ Saisawan เดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายนะคะเพื่อจะคัดเลือก 8 ทีมค่ะซึ่งจะเป็นตัวแทนของภาคเหนือต่อไปนะคะติดตามรายงานกับคุณ
ค่ะ
Saisawan Khayanying ค่ะคุณ Saisawan คะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ตอนนี้กำลังสนุกมากเลยนะคะ เด็กๆกำลังนำเสนอโครงการเยาวชนคิดดีทำดีกันบนเวทีแห่งนี้ซึ่งเป็นช่วงปลายๆแล้วค่ะ วันนี้เวทีเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 กรรมการจะต้องคัด หาทีมยอดเยี่ยมของภาคเหนือตอนบน 8 ทีมจากผู้ที่เข้าร่วมนำเสนอ 19 ทีมจาก 10 สถาบันค่ะ บรรยากาศที่หอประชุมกาสลองคำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีนักเรียนนักศึกษาทยอยมาลงทะเบียนกันอย่างคึกคักค่ะหน้างานอิ่มอร่อยกับอาหารสำเร็จรูปจากบริษัท PFP ซึ่งครั้งนี้เป็นเวทีนำเสนอโครงการครั้งที่ 2 ต่อจากภาคตะวันตกที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งเราก็ได้ตัวแทนไปแล้ว 8 ทีม จากการคัดเลือกวันนี้จะต้องหาเพิ่มอีก 8 ทีมนะคะ คัดจาก 19 ทีมใน 10 สถาบันค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือทีมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายจากเจ้าบ้านส่งเข้ามาหลายทีมเลยนะคะ ประธานในงานวันนี้คือคุณสมชัยหัทยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายที่ส่งเสริมโครงการนี้อย่างดียิ่งและก็บอกว่าเป็นโครงการที่ให้ความสำคัญกับเยาวชนให้ตระหนักรู้ถึงการคิดและทำดีโดยมีแรงบันดาลใจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ในส่วนของวัดนะครับ วัดบ้านโรงเรียนนะครับวัดก็คือ เราจะเก็บข้อมูลจากพระภิกษุ ในวัดนะครับ จะมีเรื่องวรรณกรรม
ขณะที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในวันีนี้มีทั้งหมด
วรรณคด ชาดกนอกวิบากนะครับ
จากสำนักราชเลขาธิการจากกปร.
พวกนี้จะเป็น ชาดกที่พระภิกษุจะใช้
ผู้แทนฝ่ายข่าวและฝ่ายประชาสัมพันธ์ไทยทีวีสีช่อง 3 รวมถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ 6-7 ท่านด้วยกันค่ะที่ทำหน้าที่กันอยู่ในเวลานี้
สอน โยมนะครับจะเป็นธรรม นะครับรูปแบบของธรรมเทศนานะครับตัวนี้ แล้วก็ส่วนบ้าน
นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายยังถือโอกาสมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยผ่านครอบครัวข่าว 3 ซึ่งมีทั้งเงินที่รับบริจาคเงินจากการขายเครื่องดื่มรวมกว่า
นี่เราจะไปศึกษาจาก พ่อแม่พี่น้องนะครับบางทีพ่อแม่บางคนนะครับยกตัวอย่างเช่นผมนะครับเรื่องใกล้ตัวมากนะครับ มีคุณตานะครับคุณตาเนี่ยเป็น
42,000 บาทซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยบริจาคไปแล้ว 62,000 บาท
ช่างซอช่างปี่นะครับแต่ผมไม่เคยรู้เลยว่าคุณตาผมเป็น
รวมน้ำใจจากชาวเชียงรายเป็นเงินบริจาคผ่านครอบครัวข่าว 3 จำนวน 104,000 บาทค่ะและมาดูบรรยากาศสดๆภายในหอประชุมกาสลองคำในเวลานี้นะคะนักเรียนนักศึกษาซึ่งก็มีทั้งจากจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดเชียงใหม่
จนผมบวชแล้วผมไปถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณตาไปทำอะไรที่ไหนมาบ้างคุณตาก็บอกว่าคุณตาเนี่ยเคยไปอยู่ที่จังหวัดลำปางเคยไปเรียนปี่เรียนซอนะครับตอนนี้เราไปรวบรวมจากคนเฒ่าคนแก่
มาร่วมกันนำเสนอแนวคิดบนเวทีแห่งนี้กันอย่างน่าสนใจทีเดียวค่ะหลายๆทีมนั้นดึงเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นจุดขายนะคะว่าโครงการนี้จะเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาและมรดกทางวัฒนธรรมอย่างไรนะคะจึงจะเป็นการคิดดีทำดีให้เหมาะสมกับภูมิสังคมตามปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
เพื่อมาสอนเด็กๆ และส่วนโรงเรียนนะครับโรงเรียนก็เป็นแหล่งที่จะ รวบรวมเป็นจุดเป็นขวงของเรานะครับเป็นจุด เป้าหมายของเราที่เราจะไปทำในโรงเรียนนี้
กรรมการที่อยู่หน้าเวทีในเวลานี้นะคะมีตั้งแต่ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะผู้แทนจากกปร.นะคะจากสำนักราชเลขาธิการผู้แทนจากฝ่ายข่าวฝ่ายประชาสัมพันธ์ของไทยทีวีสีช่อง3แล้วก็ตัวแทนนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ร่วมเป็นวิทยากรกับเรานะคะบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ค่ะคึกคักทีเดียวนะคะอีกสักครู่หนึ่งก็จะนำเสนอกันหมดแล้วนะคะแล้วก็จะได้ตัดสินกันว่า8ทีมไหนเป็น8ทีมยอดเยี่ยมในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้ก็จะได้ทราบผลกันค่ะสำหรับโครงการนี้แต่ละคนในภาคเหนือแต่ละทีมในภาคเหนือตอนบนเขาเตรียมตัวมาอย่างไรติดตามรายงานจากคุณชยศมุกดาหารค่ะ
ที่หอประชุมกาสลองคำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ในวันนี้คือเวทีที่เปิดให้นักเรียนนักศึกษาในภาคเหนือตอนบน ได้นำเสนอผลงานในโครงการเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 อย่างทีมพลังลูกพ่อระพี น้องนักศึกษาชั้นปีที่ 1 สำนักวิชากฎหมายเอกนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ที่กำลังประชุมกันอย่างขมักเขม้น เพื่อปรับแผนการนำเสนอโครงการวิถีชีวิตในรูปแบบสังคมวัตถุนิยมที่จะนำเสนอและสอนใน 3 เรื่อง นั่นก็คือเรื่องของการศึกษา การใช้ชีวิตในสังคม และธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมผ่านกระดาษ A4 สีขาว
ก็จะนำเสนอเป็นแรงบันดาลใจที่ได้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ส่วนทีมน้องมัธยมจากโรงเรียนฟากกวานวิทยาคม ก็ส่งโครงการเยาวชนรู้รักสามัคคี เพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมกันทำดีถวายในหลวง โดยใช้กลองแทมมารีนเป็นเครื่องดึงดูดใจ พร้อมแต่งเพลงฟากกวานร่วมใจเพื่อต่อต้านยาเสพติด
ห่างไกลอยู่แล้วมัวเมา ตระหนักให้เขาเห็นความสำคัญเชื่อมัน หลีกหนีไกลนะอย่าบายอย่าอีสิ่งที่ไม่ดีนี้ห่างไกล มันคงจิตใจอย่าไปครอบครอง
แต่ละทีมที่ส่งเข้าประกวดในวันนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่มีการนำเสนอในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของตนเอง รวมถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวของเยาวชนไทยนะครับที่ทั้งคิดดีแล้วก็ทำดีครับ สุรศักดิ์จินตนาพันธ์ถ่ายภาพชยศมุกดาหารรายงาน
น้องๆสำหรับภาคใต้ตอนบนเตรียมตัวไว้เลยนะคะยังสามารถส่งใบสมัครได้ทันค่ะเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็กรอกใบสมัครดาวน์โหลดจากในเว็บไซต์นะคะ www.kiddithamdee84.com แล้วก็ยังรีบส่งทันเราจะเปิดเวทีเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 คัดเลือก 8 ทีมยอดเยี่ยมของภาคใต้ตอนบนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะกลับมาช่วงหน้าติดตามค่ะต่างประเทศค่ะก็มีเหตุการณ์พายุหิมะครั้งรุนแรงนะคะที่เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนค่ะ
ค่ะ มาถึงโครงการเยาวชนคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 นะคะ วันนี้เยาวชน 18 ทีมจาก 10 สถาบันภาคเหนือก็เข้าร่วมเสนอโครงการนะคะ โดยส่วนใหญ่สามารถเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาท้องถิ่นและแนวทางพระราชดำริ มานำเสนอโครงการได้อย่างน่าสนใจทีเดียวติดตามกับคุณกฤษเจนพนิชการนะคะ สวัสดีค่ะคุณกฤษคะ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้มาติดตามการนำเสนอโครงการคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 นะครับวันนี้เรามากันที่จังหวัดเชียงราย และเราก็ได้ทีมที่ได้คะแนนสูงสุด 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็มีรางวัล พิเศษที่ประทับใจ
And Grid is reporting from Rajabhat Chiang Rai in Chiang Rai province,
คณะกรรมการนะครับที่เห็น ตรงกันว่าโครงการนี้น่าสนใจแล้วก็น่าจะพัฒนากันต่อไปนะครับคุณ Saisawan Khayanying รวมไปถึงคุณ มะปรางคุณโบนักแสดงจากน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ของ
where a project for 84 projects to do with things for society.
ช่อง 3 นั้นก็มาร่วมมอบเสื้อให้กับน้องๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับเพราะว่าน้องๆกลุ่มนี้จะต้องไปทำงานกันต่อเพราะว่าได้รับรางวัลแล้วก็ต้องไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดลงพื้นที่ทำจริงนะครับ การแสดงหุ่นละครตอนขยันที่มีบุญตึงนั้นเป็นตัวเดินเรื่องพร้อมกับเสียงพากย์ที่น่ารักน่ารักของน้องๆชั้นประถมศึกษาโรงเรียน
And the students here have
ถ้ำปินวิทยาคมจังหวัด พะเยา
actually shown some puppet shows
ได้คะแนนเป็นอันดับที่ 3 ในการประกวดในวันนี้นะครับ
where this team got third place in the
ส่วนทีมที่ได้คะแนน มากที่สุดก็คือโรงเรียนเทิงวิทยาคมจังหวัดเชียงรายที่นำเสนอเรื่องการทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพแบบแห้งโดยทีมเยาวชนคนรักสิ่งแวดล้อมสาธิตการทำปุ๋ยและตอบคำถามคณะกรรมการได้อย่างฉะฉาน
competition. And this team has <clears throat> presented their project in making dried organic fertilizer.
ทีมนี้เนี่ยมีผลงานทำมาต่อเนื่องตลอด 4 ปีที่ผ่านมาแล้วครับ ส่วนอีก 6 ทีมเป็นตัวแทนโครงการในภาคเหนือตอนบนจาก 18 ทีมนะครับทั้งหมด 11 โรงเรียนก็คือทีมเยาวชนคนรักต้นกล้าจากโรงเรียนเชียงคำจังหวัดพะเยาโรงเรียน
And there are 6 other teams that has won an award from this competition,
จากมหาวิทยาลัยพะเยา ก็คือโครงการโต๊ะ ดูดีเก้าอี้น่าใช้จากใจให้น้องครับและ โครงการเยาวชน
where there are a total of 18 teams from 11 schools that have participated.
นักอนุรักษ์พิทักษ์ลำน้ำร่องช้างจาก โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคมโครงการที่ 4 โครงการวิศวสถาอาสาทำปี 2 ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายโครงการที่ 5 คือโครงการมองหน้าแลหลังคลังพญาล้านนาในมิติคุณค่าของดนตรีนาฏศิลป์พื้นเมืองวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับโครงการที่ 6 โครงการเครือข่ายอาสาเดินตามรอยเท้าพ่อสู่ความพอเพียงโรงเรียนพะเยาประสาทวิทย์ซึ่งคณะกรรมการต่างเห็นว่าหลายโครงการนั้นมีความน่าสนใจครับแต่ยากต่อการนำเสนอให้เป็นรูปธรรมก็เลยฝากถึงเวทีอื่นๆนะครับอยากจะให้มีการนำเสนอที่เป็นรูปแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เห็นภาพได้ชัดเจนครับ
ต้องพยายามนำเสนอให้ได้ว่าตัวเองและ ทีมงานเนี่ยจะทำอะไรให้กับสังคม
And the Committee of Judges have
โครงการของตัวเองจะดำเนินการอย่างไรนะ
a word to
ครับ ต้องกล้าพูดที่จะแสดงออกมาเลยว่าโครงการของเรามี
other teams who will be participating in future competition that
ดียังไงนะครับ
their project should be presented
โดยอาจจะต้อง
Something
ทิ้งความเป็นฟอร์มความเป็นระเบียบแบบแผนเดิมไป
that could be done in reality,
และเวทีต่อไปนะครับเราก็จะ
something tangible,
ไปกันที่
and so try to be themselves when they present the project.
ราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้ เพื่อที่จะเฟ้นหาอีก 8 ทีมสุดท้ายที่จะเป็นตัวแทนของภาคใต้ตอนบน และโครงการนี้ก็จะเดินสายไปทั่วทั้งหมด 10 ภูมิภาคของประเทศครับ และนี่ก็คือบรรยากาศของโครงการคิดดีทำดี 84 โครงการกับครอบครัวข่าว 3 ครับ